ความแออัดในโรงพยาบาลเป็นภาพชินตาที่สะท้อนให้เห็นว่าระบบสาธารณสุขกำลังเป็นปัญหา ส่วนหนึ่งมาจากความคาดหวังของประชาชนเมื่อเจ็บป่วยไม่ว่าจะมากหรือน้อยก็มักจะวิ่งเข้าหาโรงพยาบาลโดยเฉพาะหากเป็นโรงพยาบาลที่ตัวเองมีสิทธิ์รักษาพยาบาลอยู่ แต่จะดีกว่าหรือไม่ถ้ามีสถานพยาบาลใกล้บ้านที่สามารถรักษาฟรีและหากอาการรุนแรงก็มั่นใจได้ว่าจะได้รับการส่งต่อไปยังโรงพยาบาลที่มีขีดความสามารถมากกว่า โรงพยาบาลราชพิพัฒน์เขตบางแคในฐานะ Sandbox ลดปัญหาคอขวดในระบบสาธารณสุขจึงใช้กลไกคลินิกเอกชนที่เข้าร่วมโครงการคลินิกอบอุ่นกว่า ยี่สิบ แห่งซึ่งกระจายอยู่ทั้ง ห้า เขตฝั่งธนบุรีและให้บริการผู้ใช้สิทธิ์บัตรทองเดิมอยู่แล้ว สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขยายฐานการให้บริการไปยังผู้ใช้สิทธิประกันสังคมอีกประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในพื้นที่ด้วยซึ่งโรงพยาบาลจะต้องอำนวยความสะดวกโดยสำรองจ่ายค่ารักษาพยาบาลล่วงหน้าไปก่อน
คือตอนนี้เรายังไม่สามารถไปบอกให้ประกันสังคมจ่ายเงินไปคลินิกอบอุ่นอะไรให้เราได้ ใช่ไหมครับเราต้องรอระบบใหญ่ที่คุยกันให้ลงตัว แต่ระบบเล็กเราออกแบบได้ให้คนไข้ประกันสังคมวินก่อนคือคนไข้ประกันสังคมของโรงพยาบาลราชพิพัฒน์สามารถไปใช้คลินิกอบอุ่น ของโรงพยาบาลราชที่ขึ้นทะเบียนกับโรงพยาบาลราชพิพัฒน์ได้ นะครับตอนนี้คือประมาณยี่สิบคลินิก นะครับคือใช้ฟรีได้เลยเดี๋ยวเราตามไปจ่ายเงินเอง
มิตรไมตรีคลินิกเวชกรรมแขวงบางไผ่เขตบางแคคือหนึ่งใน ยี่สิบ คลินิกเครือข่ายที่เข้าร่วม Sandbox กับโรงพยาบาลราชพิพัฒน์แต่เวลานี้คนไข้ส่วนใหญ่ยังเป็นผู้สูงอายุที่มาพบแพทย์และได้รับยาโรคไม่ติดต่อเรื้อรังช่วยลดความแออัดในโรงพยาบาลแต่หากผู้เข้ารับบริการมีอาการเจ็บป่วยรุนแรงหรือต้องพบแพทย์เฉพาะทางคลินิกแห่งนี้ก็จะส่งตัวต่อไปยังโรงพยาบาลราชพิพัฒน์ทันทีเพื่อสร้างความมั่นใจการรับบริการระบบสุขภาพตั้งแต่ปฐมภูมิไปสู่ทุติยภูมิซึ่งระบบนี้จะเกิดขึ้นได้ต้องอาศัยความเชื่อมั่นจากทั้งผู้ประกอบการคลินิกเอกชนและโรงพยาบาลแม่ข่ายในฐานะผู้จัดการระบบบริการสุขภาพในพื้นที่
เราก็ จะมีบทบาทในการที่จะให้บริการนะ แต่เรื่องของการขับเคลื่อนโอเค ส่วนหนึ่งที่เราต้อง advance หรือต้อง subsidize ไปก่อน ถ้าเกิดมันได้รับการ redeem ชดเชย หรือว่าในต่างๆ ได้ในตามเวลาที่เหมาะสม แล้วก็เป็นไปตามเงื่อนไข และสามารถที่จะ สร้างความเชื่อมั่นให้กับ เครือข่ายเอกชนได้ ผมว่าจริงๆ ตรงนี้สามารถเกิดได้ และสามารถเกิดได้ในทุกๆที่
ปัจจัยความสำเร็จในการจัดระบบสุขภาพในรูปแบบ Sandbox ของโรงพยาบาลราชพิพัฒน์ส่วนหนึ่งมาจากการจัดการด้านการเงินที่มีประสิทธิภาพจากการบริหารสามกองทุนสุขภาพซึ่งเป็นรายได้หลักของโรงพยาบาลและความสามารถในการหารายได้เองเช่นแคมเปญตรวจสุขภาพในบริษัทเอกชนและการรับบริจาค